สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Rebirth นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงไกด์ Hunter สาย balance ก็คือสาย End Game นะครับ ตอนนี้นะว่าจะทำยังไงให้ค่า AGI 313 ขึ้นไป แต่ว่าหมีมองว่า patch นี้มันน่าจะตันที่ 350 แต่จริงๆมันก็มีวิธีอยู่นะ ออฟแมวอาวุธอะ แต่ออฟแมวอาวุธไปเอา AGI ไม่คุ้มหรอก ตอนนี้ status มีอยู่ AGI อยู่ที่ 313 นะครับ Attack อยู่ที่ 12,000 แล้วก็ P Defense Bypass ก็ 2,300 แล้วก็ Crit Damage 4,000 แล้วก็ Attack Speed 1,800 ถ้า buff รวม buff มันจะได้ประมาณ 2,800 แล้วก็ cri 3,100 นะครับ ประมาณนี้ ค่า fast เอาประมาณ 1,400 ถึง 1,600 นะครับ ให้ค่าไฟฟ้าช็อคนกจิกประมาณสัก 10 วิ Bubble Stun ประมาณ 6-7 วิก็เพียงพอแล้วนะครับ เอาเรามาดูในส่วนของใส่นะครับ คิดว่าไกด์นี้น่าจะสุดท้ายแล้วแหละ ถ้า ต่อไปก็คือต้องไปรอตอนเปลี่ยน sniper นะครับ นี่การทำค่า AGI ให้ได้เยอะที่สุดก็เหมือนอย่างที่คลิปที่แล้วที่หมีบอกนะครับ ก็คือการ์ด Requiem นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้หมียังไม่สามารถอัพ 5 ดาวได้นะ ก็ถ้าสมมติ 5 ดาว AGI มันจะได้อยู่ที่ใบละ 60 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเอามานั่งนับจริงๆก็ 4 ใบ 6 4 24 ก็คือบวก AGI 240 เลยถูกไหมครับ แล้วก็เป็นในส่วน buff ด้วย ตรงนี้ก็ แล้วก็ในส่วน status อัพ AGI 60 ด้วยครับ มันก็จะรวมประมาณ 313 ของหมีสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UgPhone นะครับ สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น 10 เกมพร้อมกันสบายเลยครับ ต่อไปในเรื่องราคานะครับ UVIP จะอยู่ที่วันละ 10 บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน GVIP จะอยู่ที่วันละ 12 บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ 30 วันกับ 90 วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ UVIP 465 บาท เหลือ 285 บาท แล้วก็ GVIP เหลือ 540 บาท เหลือ 320 บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี 4 ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด 7 วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับนะ แต่ถ้าเกิดสมมติมีอัพการ์ดเต็มก็ 12คูณ4 48 น่าจะประมาณ 360 ตอนนี้นะ ถ้าเกิดไม่นับอาวุธนะ อาวุธมันสามารถรีออฟแมวได้ แต่หมีมองว่าไม่ work ครับ ไปเอา Attack ดีกว่านะ Attack หรือว่า P Damage ดีกว่านะครับ ถามว่า AGI เอาไว้ทำอะไรใช่ไหมครับ ก็จะเป็นในส่วนท่านกจิกนะครับ นี่ถ้าไฟฟ้าช็อตมันจะคิดค่า AGI ค่อนข้างเยอะนะครับ3คูณ300เลยนะ ซึ่งขึ้นเยอะไหมขึ้นเยอะนะครับ ขึ้นเยอะนะ คือหมีลองถอดใบต่อใบ Attack หายหวบนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนนกจิกนะ แต่นกจิกภาคนี้มันจกจิกเบาโคตรๆเลยนะ คืออันนี้หมีบอกเลยนะ ตอนแรกหมีไม่มี AGI เลยใช่ป่ะ นกจิกประมาณแค่ 5,000 ใส่ AGI บวก 300 กว่าๆขนาดนี้นกจิกแค่ประมาณ 20,000 ต้นๆเองครับ แต่คืออย่างที่บอกสายนี้มันเน้นทุกอย่างเลยไง พอเรารัว skill ไปเสร็จมันจะยิงธรรมดาใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆ attack speed 3,000 เนี่ย attack ประมาณ 12,000 หรือ 15,000 ขึ้นไปมันจะยิง ถ้าติดคียิงธรรมดาติดคีก็ 30,000 นะ เกมนี้ยิงธรรมดาแรงนะครับ 30,000 กว่าๆแล้วก็นกจิกก็ช่วย จิกอีกประมาณ 20,000 มันก็ได้ damage เยอะไงถูกไหม ต่อไปเป็นส่วนการ์ดอาวุธหมีใส่อะไรบ้างใช่ไหมครับ ก็มีใส่เจาะเจ้าไพการ์ดนะครับ2ใบนะครับ แล้วก็เป็นส่วนอันเดอันเดนี่ใส่ 3 เลย ตอนนี้หมีไม่ได้ใส่P damage modifier นะ ถ้าบาดา P damage modifier หมีมองว่าสาย skill ครับ ถ้าเป็นสาย skill อ่ะหมีว่า work แต่สายนี้คือ skill มันค่อนข้างนานอยู่10กว่าวิอ่ะ แล้วก็มันเน้นยิงธรรมดามากกว่าหมีว่าเอา attack ดีกว่า แต่คือถ้าเกิดเพื่อนๆที่ทำค่า P damage modifier ก็สามารถใช้ได้ครับ จะเอา attack 10,000ก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย อันนี้หมีมันติด5ดาวแล้วก็เลยเอามาใส่นะครับ อันเดหมีใส่3ใบเลย attack มันขึ้นเยอะดี พวกเลือดหมีไม่ได้ทำเลยนะหมีเอา attack ยังทุกวันนี้ยังสู้สุลต่านไม่ได้เลย ถ้าเกิดหมีไปทำเลือดก็คงไม่ต้องไปสู้เขาแล้วแหละ ต่อไปเป็นส่วนเทลแมนก็เอามาสเตอร์ลิงครับมาสเตอร์ลิงนี่หมีบอกเลยว่าเวลานกจิกถ้าติดมาแรงมากนะ สมมติไม่ติดใช่ป่ะประมาณ 260,000 ถ้าเกิดติดมาก็ไป 300,000 กว่าๆเลยนะครับ มานี่ควรจัดเต็ม 5 ดาวไปเลยถ้าทำได้นะครับ ต่อไปอีกใบนึงก็ควรเป็นไข่ดาว เอ้ย ไข่ปลานะครับ แต่ก็เกิดเพื่อนๆยังไม่สามารถทำค่าตรงนี้ได้ก็ให้เอาการ์ดไข่ดาว เอ้ยการ์ดไข่มดมาใส่ 5 ครับ มันก็จะได้บวกจอกเกาะ500 อันนี้มีพูดถึงตอนนี้ end game แล้ว ถ้า end game ต้องเล่นแบบนี้มันโหดครับ ถ้าใส่แบบนี้สู้วิสาของพอๆกันได้นะหมีบอกได้เลย damage แรงครับ มีนกจิกบอสเนี่ยประมาณ 300,000 กว่า ถ้าเกิดสมมติติดมาก็ประมาณ 400,000 เลย แรงมากนะหมีมองแล้วก็เป็นในส่วนการยิงธรรมดาก็มี damage ประมาณ 30,000 แล้วก็นกจิกอีก 20,000หมีว่าค่อนข้างแรงอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาแรงกว่านี้มันก็มีวิธีหนึ่งก็คือต้องไปทำการ์ดครับ ต้องไปทำค่าอวยพร อันนี้มีแนะนำเฉยๆนะ มีเห็นเขา นกจิกกันที800,000ล้านหนึ่งเลย แต่ต้องมันใช้งบเยอะอยู่ อวยพรใช่ไหมครับ ก็อย่างเช่น ถ้าเราจะเอาแบบโคตรมหาบาลัยแรงเลยใช่ไหมอันนี้มียกตัวอย่างบอสนะ สมมุติถ้าเกิดจะเอาเจ้าเอาใครดี เอาตุ่นแล้วกันเข้าใจง่ายดีนี่ครับ เห็นว่าตุ่นมันเป็นธาตุ earth แล้วก็กึ่งมนุษย์ ก็ให้เราเปิดครับทั้งยิงธาตุดินแรงแล้วก็เปิดกึ่งมนุษย์มันจะได้ damage 40 กับ 40 แค่นั้นเอง เนี่ยกดที่อวยพรครับ เนี่ย Gladiator ก็คือยิงคนครับ นี่เห็นไหมครับ ของหมี ตอนนี้ หมีใส่ไป3แล้วเอ๊ะจริงๆหมีใส่ไป4ไม่ใช่หรอมันขึ้น3อ่ะอ๋อ การ์ดหมีมันมีใบหนึ่งดาวเดียวนะครับ เนี่ยก็คือให้เราใส่5ใบแล้วก็เป็นไปได้ต้อง5ดาวด้วยครับมันถึงจะปลดนะอันสุดท้ายเนี่ย เห็นไหม ปลดครั้งแรกก็คือ12ดาวนะครับก็คือเราจะต้องหาเปิดออฟให้ได้เป็นดีไอ้นั่นอะอะไรนะGladiator ต้องเป็นเซต Gladiator 5นะครับ แล้วก็ใน5ใบนะเพื่อนๆก็ต้องไปเปิดดาวครับดาวใบหนึ่งก็เต็ม5ใช่ไหมก็ถ้าจะเอาแบบเปิดยิงคน 40% ก็คือต้อง5ดาว5ใบค่อนข้างทำยากอยู่เพราะว่ามันจะต้องสุ่ม ให้ได้ก่อนใช่ปะต้องสุ่มให้ได้ Gladiator 5ก่อนอันนี้มีได้4ใบแล้ว แล้วก็ไปทำธาตุ Earth ครับธาตุ Earth นี่เยอะมากเลยจะเป็นหมูป่าเป็น ตัวตุ่นเนาะธาตุดินก็2ตัวแล้ว หรือจะเป็นส่วนธาตุน้ำก็ได้ยิงปลาหมึกอย่างเงี้ยยิงปลาหมึกยิงไอ้นั่นอะสตูปมันเนาะ มันทำยากอยู่ตรงนี้หมีเลยยังไม่อยากทำเท่าไหร่เพราะว่ามันรีครั้งหนึ่งใช้ 20,000 เลยนะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะทำแล้วแหละเนี่ยเพราะว่าหมีได้ Gladiator แล้วอย่างน้อยก็ไปยิงคนได้ครับ ยิงกึ่งมนุษย์นะอันนี้มันคิดแค่ยิงกึ่งมนุษย์นะไปใช้ใน PVP ใน KVM ไม่ได้นะครับ อันนี้สมมุติใช่ไหมของหมีมี4ใบเป็น Gladiator ก็5 4 10แล้วก็นี่อีก5เป็น15ครับเป็น15ดาวแต่เนื่องจากว่าหมียังไม่ปลดถึง18มันก็เลยไม่ปลดไงเห็นไหม นี่ถ้าเกิดหมีไปอัพพิกกี้5ดาวมันก็ได้แล้วเนี่ยหมีก็ได้ 20% แล้วเนี่ยประมาณนี้นะครับ เน้นถ้าเกิดเน้นก็เอา Gladiator กึ่งมนุษย์มันเยอะแล้วก็เป็นในส่วนธาตุ Earth แล้วก็ธาตุลมประมาณนี้นะครับธาตุน้ำก็ได้นะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ธาตุน้ำก็ลัสเลยเนี่ย ลัส ต่อไปเป็นในส่วนออฟแมวหมีตามนี้นะเพื่อนๆจะตามหมีก็ได้หรือว่าจะไงก็ได้เนี่ยตอนนี้หมีอัมเบอร์ต้า2ออฟแล้วเห็นว่าเลเวล15 2แล้ว Attack Strength เลเวล15มันจะได้ประมาณ890ถ้าเลเวล15 Attack จะได้871ก็ต่างกันประมาณ20นะครับ แต่คืออันนี้หมีมองว่าเดี๋ยวอนาคตหมีจะไปตีบวกตรงนี้ให้บวก7ก่อน Attack มันน่าจะประมาณ 14,000 เสร็จแล้วออฟแมว3ออฟเนี่ยหมีกะว่าจะไปเอา P Damage Bodifer 3ออฟเลยมันก็จะได้ประมาณ900เอ้ย871คูณ3มันก็จะประมาณ 3,000 เลยแค่นี้ก็จบแล้วครับแค่นี้ก็ end game แล้วความรู้สึกหมีนะ นี่ออฟแมวตามไอ้นี่ครับ ประดับนะครับเผื่อใครอยากจะเล่นตามนะครับ เดี๋ยวบอกเหตุผลก่อนทำไมเอา cri damage 4,000 ใช่ไหมครับทำไมเอาเจาะเกราะแค่ 3,000 ใช่ไหม คือต้องบอกว่าบางตัวมันใช้เจาะเกราะแค่ 2,000 ก็พอครับแต่ 3,000 ก็จะเป็นพวกศัตรูมายาหลายตัวอยู่เหมือนกันนะเป็นไปได้เอาเจาะเกราะ 3,000 ก็ได้แต่หมีมองว่าจริงๆเจาะเกราะประมาณสัก 2,000 ถึงประมาณ 2,000 ก็ใช้ได้แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาแบบเจาะเกราะ100เลยก็ต้องเจาะเกราะ 3,000 นะครับก็ทำแต่คือของหมีมันไม่ติดการ์ดเนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นนะเจาะเกราะนี่หมีขาดไอเนี่ยอยู่เนี่ย1ใบ2ใบอันนี้ก็200แล้วเห็นไหมครับแล้วก็ได้นี่อีก นี่อีกใบหนึ่งก็300แล้วหมีก็ขาดเจาะเกราะตรงนี้300ก็ถ้าเกิดติด5ดาว3ใบก็ได้เจาะเกราะอีก300ก็2,600แล้วหมีอาจจะไปรีเอา cri damage ออกสักนิดนึงเอาไปใส่เจาะเกราะก็ 3,000 แค่นี้หมีก็จบแล้ว ส่วนทำไมหมีไปเอาค่า cri damage 4,000 หมีรู้สึกว่าค่า cri damage ยิ่งเยอะยิ่งแรงครับเวลาติด cri อ่ะโอ้เวลาติด cri หมีเห็น damage มันเพิ่มเยอะมากนะหมีว่าถ้าเล่นสาย balance อ่ะ cri damage ควรเอา 3,000 4,000 เลยครับมันขึ้นเยอะมันขึ้นเยอะนะครับ cri นี่บอกเลยว่า 3,000 ไม่พอหรอก cri นี่ถ้าจะเอาติดเยอะๆต้องประมาณ 4,000 5,000 ขึ้นไปครับแต่ว่า basic ก็ควรจะ 3,000 ตอนนี้นะ อย่างต่ำก็ควรจะ 3,000 แล้วเป็นไปได้ควร 5,000 ครับจะได้ติด ยิงสัก5แล้วติด cri จะ4ก็สบายแล้วโอ้ P damage modifier ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ยังเล่นสาย skill อยู่มีแนะนำให้มีนะเพราะว่าสาย skill เล่น fast มันจะรัว skill รัวมากกว่าสาย balance อยู่แล้วนะครับ ก็จะดีกว่า แต่ของหมีไม่ได้เล่นสาย skill ไงหมีมาเล่นสาย balance แล้วก็ใช้เป็นค่า attack แล้วกันประมาณนี้ เดี๋ยวตอนหลังหมีก็คงจะไปทำค่า P damage modifier แหละแต่ตอนนี้ยังนะประมาณนี้ attack นี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยเพื่อนๆลองคิดดูจะเอา10,000จะเอา14,000 15,000ก็ได้ครับ หรือว่าจะแบบลด attack ไปสัก 2-3 พันเอาไปใส่ P damage modifier ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า P damage modifier หมีมองว่าน่าจะเหมาะกับสาย fast หรือสาย skill มากกว่า เพราะว่า skill มันรัวกว่า damage มันขึ้นเยอะนะ ถ้าเกิดเป็นP damage modifier นะครับ ไอ้ท่านกจิตนี่มัน3ฮิตนะ แล้วก็ท่าไอ้ Arrow Shower นี่ก็ 6-7 ฮิตนะครับ มันก็รัวอยู่นะ เดี๋ยวมีไปทดลอง AGI ให้ดูดีกว่าว่า damage เวลาถอดการ์ดไปเนี่ย มันขึ้นลงเยอะหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ คนถามเยอะนะครับ ว่ามันคุ้มหรือเปล่า แต่หมีลองแล้วมันแรงนะหมีลองแล้วมันแรงครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันครับ ตอนนี้เราใส่ การ์ดอยู่นะ AGI 313 เดี๋ยวหมีจะลองถอดให้ดูด้วยนะครับ อันนี้อยู่ที่ 289,000 อันนี้ไม่ติดมาร์นะ ถ้าติดมาร์จะพุ่งไป 340,000 350,000 เลยนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตตีให้มันติดมาร์แล้วกัน สังเกตเลยว่านกจิกแรงมากนะครับ ถ้า AGI อ้าวเฮียไม่ติดคี อายเลยนะเนี่ย บอกแล้วคี 3,000 แม่งไม่พอจริงขนาดหนอนก็ยังไม่ได้ติดร้อยนะ ถ้าไปตีพวกบอส60ก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ โอ้โห ไม่ติด2ทีโคตรอันนี้ติดมาด้วยนะ จาก 90,000 ขึ้นมา 20,000ได้ ไม่ติดคี3ที เขิน เอ้ยเดี๋ยวนะ มีใส่ลูกธนูอะไรอยู่ครับเนี่ยอ๋อ แต่นกจิกมันไม่ได้คิดธาตุอยู่แล้วนี่ใช่ไหม นี่เท่าเดิมเลยจะเปลี่ยนธาตุไม่เปลี่ยนธาตุนกจิกมันไม่คิดธาตุนะดูแล้วอะ289,000เดี๋ยวขออนุญาตตีจนกว่าจะติดมาแล้วกันจะไป300,000กว่าเลยครับ นี่360,000โอ้โหมาร์ทขึ้นเกือบแสนเลยนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถทำมาร์ทไปเลยครับทำมาร์ทให้5ดาวไปเลยขึ้นโคตรเยอะนี่เห็นไหมจาก280,000ขึ้นไป360,000ขึ้นเกือบแสนนะ โอ้โห369,000แรงชิบหาย กับบอสนี่ตั้งแต่หมีเล่นสายนี้มาก็นกจิกก็300,000นะบาง ตอนบอสเหลือ 40% ก็400,000บางทีก็ขึ้นนะครับ คือหมีรู้สึกว่า Hunter ยังไงก็ต้องเล่นสายนี้จริงๆมันเหมือนมาบังคับแล้วว่ามันสู้ Wizard ไม่ได้นะ คราวนี้ไป370,000เลยครับ371,000นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นแบบไม่ติดมาร์แล้วกันไม่ติดมาร์ประมาณ289,000เนาะ อันนี้มีขอลองกับตัวที่มันไม่มี P defense เยอะๆนะมันจะได้แบบเห็น damage ชัดๆไปเลยนะครับถ้าเกิดไปลองในปีปรันหรือมดก็จะไม่แรงอย่างนี้ก็จะประมาณ170,000 180,000นะครับ ก็ถือว่าแรงอยู่ดีอ่ะ อันนี้ไม่ติดมาครับ290,000นะเดี๋ยวมีจะขออนุญาตถอดการ์ดให้ดูนะว่าค่า AGI ที่มันมีผลกับเราจริงหรือเปล่าฮึ มันมีผลอยู่แล้วแหละเพราะว่าตรงนี้ การ์ด accessory มันบวก cri damage ด้วยไงมันลดเยอะอยู่แล้วแหละ เมื่อกี้290,000นะครับ โอ้โหหาย70,000ชัดเจนนะอันนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าค่า AGI มีผลมากนะครับ AGI นี่บวกประมาณ70,000 4ใบเนี้ยแล้วถ้าเกิดติดมาร์ทมันพุ่งไปเลยครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตแบบไม่มีการ์ดนะแล้วลองติดมาร์ทดูเท่าไหร่220,000นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะติดมาร์ท มีว่าน่าจะขึ้นประมาณ280,000 290,000นะครับ ก็ถือว่าเบาอยู่ดีแหละ โอ้โหไม่ติดคี โอ้ย ไม่ติดมาร์อันนี้ติดคีแต่ไม่ติดมาร์คือค่า cri damage มันขึ้นเยอะด้วยครับ มันไม่ใช่แค่ AGI อย่างเดียว เวลาเกมนี้คือมันเป็นเวอร์ชัน Ragnarok พิสดาร skill อะไรก็แล้วแต่ติดคีคิดค่า cri damage หมด โอเคครับ อันนี้คือติดมาร์จาก 220,000 เห็นไหมครับ ขึ้นมาเป็น 280,000 อันนี้บอกได้เลยครับว่า damage ห่างเป็นแสนนะ ถ้าเกิดติดมาร์อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้บอกได้เลยครับว่าใส่ Requiem เลยเนี่ย end game แล้ว เพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมว่าค่า AGI เนี่ยมันไม่ใช่แค่ค่าไฟฟ้าช็อตแรงนะ นกลงมาจิกก็แรงขึ้นเยอะนะ ปกติตอนแรก หมีไม่มี AGI เลยนะ นกจิกประมาณ 5,000 โคตรกากเลย พอมี AGI นกจิก 20,000 แล้ว damage เรา Attack เราเยอะอะยิงบอสธรรมดาดอกหนึ่งก็ 30,000 กว่านะ รวมกันนกจิกก็ 50,000 เห็นไหมมันช่วยได้เยอะมากนะ สายนี้ก็เลยเป็นสายที่เก่งที่สุดณตอนนี้แต่คืออย่างที่บอกคือมันทำยากนิดนึงครับ เห็นปะอันนี้แบบไม่ติดมาร์นี่ใส่การ์ดเห็นไหม290,000เท่ากับตอนไม่ใส่การ์ด Requiem 4ใบแต่ว่าติดมาร์เห็นไหมอันนี้ชัดเจนเลยครับ การ์ดมีผล1,000,000%เลย แต่ถ้าไม่ติดคีย์ก็คือกาว <laughs> ถ้าไม่ติดคีย์ก็เหลือ 90,000 เลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นติดคีย์นี่มีผลมากนะ damage ประมาณ 3 เท่า ติดคีย์กับไม่ติดคีย์ตอนนี้นะครับ 290,000เดี๋ยวขอติดมาทีนึงจะได้แบบชัดเจน ติดมา360,000 370,000ขึ้นมาเกือบแสน มาที่ต้อง 5 ดาวอย่างเดียวนะครับ แต่ทำยาก 3 ดาวนี่ก็ติดมีกดแบบการ์ดห่วยๆอ่ะเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ติดโชคดี เฮ้ย โอ้ ไม่ติดคีย์เอ้ยไม่ติดมาเดี๋ยวลองติดมาแล้ว นี่ติดมาร์จาก 290,000 กลายเป็น 360,000 ขึ้นอยู่ที่ประมาณ 70,000 กว่าๆครับ เพราะฉะนั้นถือว่า แรงโคตร โอเคครับ เดี๋ยวหมีให้ดูคลิป ที่หมีไปตี mini boss นะครับ ในปีบาลานนะลองดูนะครับ เห็นไหม damage จะประมาณอยู่ที่ 390,000นะครับ ก็อันนี้หมีไม่มี buff พานะ ไม่มี buff พาไม่ได้กินอาหาร ถ้าหมีกิน buff พากินอาหารนะ ติดคีน่าจะ 500,000 ได้นะครับ ถ้าเกิดค่า AGI เพื่อนๆประมาณ 350 อันนี้ถึงแน่นอน เพราะนี้ตอบโจทย์ได้เลยว่า ยังไงตอนนี้สุดท้ายแล้ว snipe ก็ต้องมาสาย balance สุดท้ายนะตอน 60 แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนผู้เล่นใหม่หมีแนะนำเลเวล1ถึง59 ไปสาย skill ดีกว่า attack speed เยอะ attack speed ภาคนี้มัน ต้องบอกว่านกภาคนี้มันจิกกากมากเลยอะถ้าไม่มี AGI อะนกภาคนี้จิก 5,000 อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดพอมี AGI ขึ้นมาก็จิก 20,000 กว่าก็ถือว่าโหดแล้วนะใช้ได้เลยดีนะครับ แนะนำนะผู้เล่นใหม่ถ้าเกิดใครมาเล่นใหม่หรือว่ากำลังจะทำ hunter ก็ไปเล่นสาย skill ก่อนไปดูไกด์เก่าหมี159พอ 60 ก็ค่อยมาเล่นสาย balance ครับแค่นี้เองก็ทำให้นกจิกโคตรแรงเลยประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีสรุป status ให้นะครับสำหรับสาย balance นะก็เอา Attack อันนี้พูดถึง End Game ที่เพื่อนๆจะทำต่อก็ไปตีบวกอาวุธให้บวก7 Attack ไปประมาณ 15,000 ต่อไปค่าเจาะเกราะควร 3,000 แต่ถ้าเกิดไม่ถึงก็ประมาณสัก 2,000 กว่าๆก็ใช้ได้ครับ ต่อไปเป็นส่วนค่าคีค่าคีควรจะเอา 4,000 ถึง 5,000 ไปเลยต้องเราติดคีทุกดอกดีกว่ายังไงก็แรงกว่านะครับถ้าเกิดไม่ติดคีค่าคี damage ก็จะลดครับค่าบอกค่าคี damage ลดมันก็เบากว่าเดิมเยอะ damage หาย 3 เท่า โอเค ต่อไปเป็นในส่วนทำค่าอะไรต่อก็ ถ้าเกิด attack เพื่อนๆไป 15,000 แล้วหมีก็แนะนำว่าลด attack ตัวเองสัก 3,000 แล้วก็ไปใส่ P damage Bootifer ในออฟแมวพ่อค้าครับตรงเนี้ยเนี่ย ถ้าเป็นหมีเล่นอย่างนี้นะ ถ้าไปใส่เมทัลเลอร์มาได้แค่ 450อะหมีว่ามาออฟแมวดีกว่า เนี่ยไปรี P attack ใช่ไหมครับ871 3ออฟก็เกือบ 3,000 แค่นี้ end game แล้วจบแล้ว attack 12,000 แค่นี้พอแล้ว ค่า fast เอาประมาณ 1,400 ถึง 1,600 ให้ เนี่ยครับ ให้ค่านกจิกตรงนี้มา 10 วิแค่นี้พอแล้ว แล้วก็ double stun <laughs> double stun 6 ถึง 7 วิแค่นี้เพียงพอแล้ว เพียงพอกับระยะยาว แล้วก็มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วหลักๆ ก็แค่นี้ ค่า cooldown ตรงนี้ครับ cooldown speed เห็นไหม กับ เนี่ย cooldown ลดลง 49%ควรพยายามไม่ถึงประมาณ 49-50%แค่นี้ก็พอแล้วครับ อันอื่นไม่มีอะไรแล้ว แค่นี้ก็โหดแล้ว Hunter แล้วสามารถเล่นสายนี้ยันคลาส3ได้เลยเพราะว่า sniper มีเห็น skill ส่วนใหญ่จะเป็นสายนกหมดแล้วนะ เพราะนั้นยังไงเพื่อนๆทำ AGI รอไปเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยว skill มาใหม่มันต้องคิดค่า AGI เยอะอยู่แล้ว ก็ควรจะมาทางนี้ไปเลย แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆทำ AGI ให้ประมาณสัก 350 ด้วยการ์ด Requiem 4 ใบ แล้วก็ up status 60 ก็ไปรอ skill สายใหม่ของนก ก็เอาแต่ skill นกมาใส่ทั้งหมดแค่นี้ก็แรงโคตรเลย แค่นี้ Hunter ก็ไม่น่าแพ้ Wizard มีว่าสายนี้ไม่แพ้ Wizard แน่นอน ถ้าเกิดของเราเท่ากันแล้วนะ แต่ถ้าสายอื่นอาจจะแพ้นะ เออเพราะว่า Wizard เคมนี้มัน <laughs> ยิงแล้วติดคีนะ Wizard ลด <laughs> Wizard มันเวอร์เวอร์มากภาคนี้ต้องยอมรับนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูคลาส3คลาส3 Wizard อาจจะไม่เก่งก็ได้ เพราะว่าปกตินี่บอกจริงทุก rack นะ Wizard มักจะเก่ง Guild War class 1กับ class 2 Wizard จะเทพอยู่แล้วทุกเกมของ rack แต่คือพอคลาส3ขึ้นไป Wizard จะตกกระป๋อง หมายถึงว่าทุก rack หน้าล็อกมันเป็นอย่างนี้นะ แต่ rack นี้อันนี้ก็บอกไม่ได้ <laughs> ยังไง Wizard ภาคนี้ก็ไม่น่า <coughs> ขอไปครับ Wizard ภาคนี้หมีมองว่าไม่น่าตกกระป๋องเพราะว่าเหมือนลูกรักของเกมนะ แค่แบบเอาพูดจริงๆ Wizard ติดคีก็มีแค่ภาคนี้ภาคเดียวอะ เนี่ยถ้าเกิด Wizard ไม่ติดคีนะ รับประกัน Hunter ทาง Hunter แรงกว่า1,000,000% เผื่อใครมีไกด์คำถามอะไรสำหรับสาย balance เวอร์ชัน2อันนี้เวอร์ชัน final แล้วนะหมีคงไม่ได้ทำไกด์แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้หมีบอกแบบ end game หมดแล้วของตอนเป็น hunter เดี๋ยว sniper เดี๋ยวว่ากันเพื่อนๆก็ทำตามเลย สรุป AGI ควรทำนะ เพราะว่ามันได้ทางนกจิกแรงขึ้นก็จาก 5,000 กลายเป็น 20,000 มันช่วย damage ตอนที่แบบเราว่าง cooldown 10 วิตอนนี้ สบายครับ ขอไป ช่วงนี้ยังเจ็บคออยู่ยังไม่หายงานหนักงานหนัก มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วแหละ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำตรงนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมไปทำค่าอวยพรด้วยนะครับ ก็ อย่างที่หมีบอกอะตรงนี้เนี่ย เน้นตีบอสอะไรก็เน้นไปเลยครับสอง option เห็นไหมอันนี้มันกึ่งมนุษย์เอากับดินเห็นไหมบิสเทสเราก็ไปทำตีลมกับแมลงเห็นไหมเราต้องทำสอง op นะทำสอง op แล้วก็พยายาม ปลด damage 40% ให้ได้สองค่ามันจะแรงโคตรเลยครับ damage จะขึ้นเป็นล้านเลยประมาณนี้นะครับ ตรงนี้คนปลดกับไม่ปลดจะต่างกันเยอะเห็นไหมมายาก็คือมันแมลงกับดินนะครับ มีแนะนำให้ทำดินดินนะเยอะมาก ดินมีตุ่นมีหมูมายาแค่นี้ก็คุ้มแล้วใช่ไหมแล้วก็นี่ครับต่าย ต่ายก็เป็นดินเห็นไหมเอ้ยต่ายไม่มีธาตุหรอขออภัยครับ มีว่าดินกับลมมาเยอะ ลมมาโคตรเยอะเลยน้ำก็เยอะว่ะเออน้ำก็เยอะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขเผื่อใครอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับ Ragnarok rebirth มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ